สวัสดีค่ะ ERC Showtime นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปรู้กันเรื่องของการค้าการลงทุนการค้าระหว่างประเทศ เอ๊ะมันเกี่ยวยังไงนะคะ กับเรื่องของภาวะโลกร้อน เรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเกี่ยวข้องยังไงกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.ของเรานะคะ มาหาคำตอบจากพี่เต้ยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้ยคะนะคะพี่เต้ยท่านคมกฤช
ครับสวัสดีครับ
ตันตระวาณิชนะคะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.นั่นเองนะคะพี่เต้ยตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทั่วโลกเลยนะเขาก็พูดถึงเรื่องของภาวะโลกร้อน
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปเนี่ยโอ้โหใครที่ไม่ใช้ไฟฟ้าสีเขียว ใครที่ผลิตสินค้าแล้วปล่อยก๊าซมากๆเนี่ยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะปล่อยเยอะถูกยุโรปกีดกันทันทีใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
เขามีภาษีตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องของการกีดกันทางการค้าเนี่ยก็เลยอยากจะให้พี่เต้ยอธิบายให้คุณฟังหลายๆท่านเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะทำไมแบบเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันกลายมาเป็นกำแพงทางด้านภาษีได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จริงๆเนี่ย ทางนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยก็ได้ค้นพบแล้ว
ค่ะ
ว่าโลกเราเนี่ยมันร้อนขึ้น
อืม
ทุกปีทุกปี น้ำแข็งในขั้วโลกก็ละลาย
ค่ะ ละลายใช่
ก็จะทำให้น้ำเพิ่มขึ้นเกิดฤดูที่แปรปรวน
ค่ะ
อันนี้คือปัจจัยหลักเขาก็มาดูกันว่าปัจจัยหลักตัวนี้มันมาจากไหน
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันเกิดก๊าซเรือนกระจกเข้าไปแล้วก็ทำลายโอโซนทำให้แสงเนี่ยมันลงมาได้มากขึ้นแก๊สที่ทำลายโอโซนมันมีหลายแก๊สทั้งมีเทนทั้งอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าตัวหนึ่งที่เขาเน้นมากๆคือคาร์บอนไดออกไซด์นะที่เป็นส่วนที่ผลิตกันเยอะแยะโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางด้านอุตสาหกรรมพลังงานนั้นมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของทุกประเทศที่จะช่วยร่วมกัน
ค่ะ
ดูแลทุกประเทศต้องมีส่วนร่วมนะเพราะว่าไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กระจายไปทั่วโลกมันไปไกลแต่จะไม่เหมือนกับฝุ่นละอองอะไรนะมันจะตกใกล้ๆ
อ๋อ ค่ะมันก็จะอยู่ในบ้านเรา
งั้นตัวใครตัวมันดูแลกันเองแต่ว่า
ค่ะ <laughs> ใช่
CO2 เนี่ยมันต้องเป็นทั่วโลกช่วยกันดูแลมันก็เลยมีการตกลงกันนะเรื่องของ
ค่ะ
Paris Agreement เรื่องอะไรต่างๆจนมาถึง COP26
ค่ะ
ทุกประเทศร่วมกันว่าจะช่วยกัน ลดการปลดปล่อย
อา
คาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
ก็มีการกำหนดงานว่าแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะตั้งเป้าหมาย
ค่ะ
2030 บ้าง 2050 บ้างเรื่อง Net Zero อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะพยายามสร้างกลไก
อืม อืม อืม
ที่เรียกว่าเป็นกลไกบังคับว่าถ้าใครไม่ทำเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าบทปรับ
ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็เลยเป็นกลไกของที่เรียกว่า CBAM
ค่ะ
ลักษณะง่ายๆที่เข้าใจก็คือว่าสมมุติเราผลิตสินค้า จากบ้านเราเนี่ยที่บอกว่าไฟฟ้าเราเนี่ยมีส่วนของพลังงานหมุนเวียนที่ลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ 10% ผลิตสินค้าออกไปยุโรปเนี่ยสมมุติเขามีไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียน
ค่ะ
30% เขามีมากกว่า
ค่ะ
เรามีน้อยกว่า เพราะฉะนั้นสินค้าที่ผลิตจากบ้านเราเนี่ยต้องเสียภาษีคาร์บอนแท็ก
อ๋อต้องจ่ายภาษีให้เขา
เพราะว่าพลังงานที่เราใช้เนี่ยมันปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าพลังงานที่ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงสินค้าของบ้านเราเนี่ยจะราคาเดียวกับบ้านเขาแต่เราต้องจ่ายเพิ่มเพราะที่จะปรับ
อา ค่ะ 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 อืม อ๋อ
CO2 ให้เท่ากัน
คือเหมือนจ่ายเป็น top up เพิ่มขึ้นมาอืม
ใช่เป็นค่าปรับอันนี้คือกลไกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็ต้องพยายามทำ
อืม
พลังงานของตัวเองที่ใช้เป็นต้นกำลังในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ให้มีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย น้อยที่สุดเราก็เลยต้องพยายามเพิ่ม
ค่ะ
พลังงานหมุนเวียนที่เข้าระบบเนี่ยให้มีมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นในระบบเราเนี่ยก็จะได้มีเป็นพลังงานที่มีการปลดปล่อย CO2 น้อย
ค่ะ
ถ้าเราน้อยกว่าต่างประเทศเราก็ได้เปรียบเราไม่ถูกปรับ
ตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์นะ
ตอนนี้เราพลังงานหมุนเวียน ทั้งหมดประมาณ 10% 10% นี้ก็คือมีแสงอาทิตย์มี
10% เองอา ค่ะ
ลมมีชีวมวล
ลม ค่ะ
แล้วก็มีพลังน้ำขนาดเล็กทั้งหมดแล้วเนี่ย 10% เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมาจากชีวมวลแต่ว่าไอ้ชีวมวลนี้ก็ยังผลิตคาร์บอนอยู่ดี <laughs> แต่เราก็ต้องปรับระบบเราใหม่ว่าจะทำยังไงให้เราผลิตคาร์บอนเนี่ยน้อยลง
ค่ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นกลไกการปรับตัวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
มันสำคัญเพราะว่าผู้ประกอบการเราไม่งั้นโอ้โฮส่งสินค้าไปก็
อืม
ถูกบวกบวกเงี้ย
ใช่
มันก็ขายไม่ได้แล้วกลไกตรงนี้เนี่ยเราจะช่วยยังไงได้บ้าง
ครับ ใช่ครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเราปรับการผลิตไฟฟ้าโดยรวมเราเนี่ย
ค่ะ
ให้มีคาร์บอนไดออกไซด์ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง
น้อยลง
อันที่2เนี่ยมันจะมีบางอุตสาหกรรมต้องการใช้พลังงานที่ไม่ปลดปล่อยคาร์บอนเลย
อ๋อ
หรือปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยน้อยกว่าปกติ
อืมค่ะ
ที่เราเรียกว่า utility green tariff หลักของมันเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นไอ้อะไรโรงไฟฟ้าที่ไม่มีการเผาไหม้เช่นลมเช่นแสงอาทิตย์อันนี้จะไม่ปล่อยคาร์บอนเพราะฉะนั้นนะบางอุตสาหกรรมเขาบอกว่าเขาต้องการใช้ไฟจากพวกนี้
อ๋อพลังงานลม อืม
100% สินค้าเขาก็จะคือไม่ปล่อยคาร์บอนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องทำโครงสร้างที่มีไฟอย่างที่เขาต้องการให้ก็จะมีข้อเรียกร้องจากหลายบริษัทที่จะมาลงทุนว่า
อืม
ต้องการพลังงานแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ทำได้ไงก็คือระบบเราเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยถูกผลิตแล้วเอาเข้ามารวมกันแล้วก็ส่งไปการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูว่าสัดส่วนไฟเนี่ย
อา
เราเข้ามาเป็นพลังงานหมุนเวียนเท่าไหร่เราก็จะปัน
ค่ะ
ปันส่วนสมมติว่ามีพลังงานหมุนเวียนเข้ามา100หน่วยลบค่าสูญเสียค่าอะไรแล้วเนี่ยอยู่ถึงปลายทางเนี่ยเป็น90หน่วย เราก็ดูว่า90หน่วยเนี่ยเราจะไปแจกจ่ายใครบ้าง
ให้ใครบ้างอ๋อเข้าใจแล้วค่ะค่ะ
โดยพลังงานหมุนเวียนที่ผลิตเนี่ยไม่ใช่ผลิตเฉยๆ
อืม
จะต้องมีใบ certificate ด้วยไอการยืนยันตัวนี้มันจะมีหน่วยงานระหว่างประเทศ
อ๋อ
เป็นคนยืนยันให้
ค่ะ
ที่จะมีระบบเขาเรียกว่า REC
ค่ะ
ที่เขาใช้กันในไฟฟ้าเนี่ยจะมี REC ตัวนี้เป็นยืนยันเพราะนั้น
ค่ะ
REC เนี่ยเขาจะมารับรองหน่วยผลิตแต่ละหน่วยว่า ได้มาตรฐานไม่ได้เอาไฟอื่นเข้ามาแล้วเขาก็จะออก certificate ตรงนี้ให้แล้วเราก็จะเอา
อ๋อ
certificate จากต้นทางมาส่งให้ปลายทางนั้นคนที่ใช้ไฟสีเขียวปลายทางเนี่ยคุณก็จะมี certificate ไปยืนยัน
อืม ค่ะ
กับประเทศที่เราสินค้าไปขายว่าเราใช้ไฟสีเขียวนะโดยมีการันตี
ค่ะ
certificate เพราะฉะนั้นเนี่ย certificate จากผู้ผลิตกับผู้ใช้เนี่ยมันก็จะเท่ากันมันจะหนีไม่ได้ก็ยังมีมากกว่านั้นอีกบางคนเขาบอกว่าสีเขียวแบบ24ชั่วโมง
โอ้โฮ โอ้มี 100%แล้วมี24ชั่วโมงอีก
24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงกลางวันกลางคืนก็ต้องสีเขียว
โอ้โฮ
คราวนี้มันก็ยากไปสิเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะเพาะกลางวันลมเนี่ยมันก็บางช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นั้นตัวนี้ก็อาจจะต้องทำให้เราจำเป็นต้องมี ระบบที่เรียกว่า energy storage
กักเก็บพลังงานอา
เอาไฟสีเขียวตัวนี้มาเก็บไว้แล้วก็ชาร์จกลับไปกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายไฟฟ้าสีเขียวเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็จะมีหลากหลายประเภทเราต้องการสีเขียวธรรมดานับหน่วยเอา
ค่ะ
สีเขียวแบบ24ชั่วโมงมันก็ต้องมีค่าบริหารจัดการ
อืม
ก็ต้องมีแบตเตอรี่มีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราพยายามที่จะออกแบบให้ผู้ประกอบการที่ต้องการใช้ไฟที่มีข้อจำกัดต้องการใช้ไฟสีเขียวไฟอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะประกอบการส่งออกนะให้เขามีหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
และเขาก็มาสามารถที่จะไปสู้แข่งขันกับ
อืม
ต่างประเทศได้
ค่าไอ้ไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยมันก็น่าจะแพงกว่าไฟฟ้าประเภทอื่นๆหรือเปล่า
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยในพวก
ค่ะ
เทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนเนี่ยยังราคาแพง
อืม
แน่นอนเราผลิตสีเขียวเนี่ยก็แพง
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยเพราะนั้นมันก็ถูกลงพลังงานสีเขียวกับพลังงานฟอสซิลเนี่ย
อ๋อ
มันสูตรมันคนละสูตรนะสีเขียวแบบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาได้มาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มนะ
อ๋อ
ค่าเชื้อเพลิงก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่าคงที่
อ๋อ
ส่วนฟอสซิลเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามตลาดโลกอย่างบอกอย่างตอนนี้ที่ค่าเชื้อเพลิงราคาแพงเนี่ย ก็บอกได้ว่าสีเขียวอาจจะถูกกว่า
โอ
แต่ถ้าเกิดเข้ามาภาวะปกติที่เชื้อเพลิงราคาถูก
้ ค่ะ
สีเขียวอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่แพงหรือจะถูกก็ตามต้นทุนที่เรามีแต่ประเด็นของเราก็คือว่าเรามีสินค้าไฟฟ้าที่ผู้บริโภคต้องการสามารถเลือกใช้ได้และก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดเพื่อที่จะสามารถในการแข่งขันในการส่งสินค้าอย่างหลายๆประเทศที่เราเห็นนะเขาก็เริ่มปรับตัวแล้วอย่างเวียดนามนี่ก็ปรับมาใหม่ก็โอ้โหสีเขียวเต็มไปหมดเรียกว่าต้องคอยทยอย
สีเขียวแพงกว่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จัดหาไปถ้ามีความต้องการมากขึ้นแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเราก็ เรียกรับซื้อเพิ่ม
แต่เรามีการกำหนดอัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวซึ่งเป็นมาตรฐานกลางไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไอ้นี่มันคือสะท้อนต้นทุน
ค่ะ
นะฮะบางจังหวะเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันถ้าเราซื้อสีเขียวตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
ราคาเท่านี้ คนขายเนี่ยก็ต้องมาล็อกสีเขียวจากแหล่งเพราะเขาจะบอกว่าเขาซื้อจากแหล่งไหนให้มัน track ได้อีก5ปี
อา ค่ะ
เราซื้อโซล่าเหมือนกัน ก็ต้องดูว่าสถานการณ์ตลาดตอนนั้นจะราคาเท่าไหร่
อืม
ถ้าราคาอีกราคาหนึ่งไอ้คนที่ซื้อตอนนั้นก็ต้องได้ราคานี้เพราะฉะนั้นบางจังหวะบางเวลาเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วทางกกพเองเนี่ยนะคะอยากให้ทวนอีกทีนึงว่าเราเข้ามาบริหารจัดการระบบไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยตรงไหนบ้างแล้วก็จะสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเราบริหารระบบเรา
ค่ะ
ให้มีสัดส่วนสีเขียว
อืม
มากขึ้น อันนั้นอันแรกแหละคือพื้นฐานเนี่ยคนใช้ไฟก็จะมีสีเขียวมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราเตรียมทางเลือก
อืม
ให้ผู้ประกอบการบางราย
ค่ะ
ที่ต้องการเอาไฟสีเขียวเนี่ย ไปประกอบในการขายสินค้าเข้าในประเทศที่เขาจำกัดเช่นสีเขียว 100% สีเขียวที่รู้จากแหล่งกำเนิดแน่นอนเรามีอย่าง
ค่ะ
Green Tariff ที่เราออกแบบมันจะมี2กลุ่ม อันแรกก็คืออันที่ไม่ได้รู้แหล่งกำเนิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ
Certificate ที่ได้แต่ไม่รู้ได้จากใครแต่ในกลุ่มที่ผลิตเนี่ยก็ไปส่งให้กับอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มแน่นอนสมมติว่าลง1
ค่ะ
2 3ที่จะส่งขายให้ผู้ซื้อ A
ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็น Certificate จาก1 2 3นี้เท่านั้นทางตัวเลขแล้วเนี่ยสามารถที่จะ track ได้และ Certificate ก็
ค่ะ
track ได้ว่าไฟฟ้าที่ผู้ใช้ซื้อ Green Tariff เนี่ยมาจากโรงไหน
แล้วตอนนี้บ้านเราเองเนี่ยมีไฟฟ้าสีเขียวในกำลังการผลิตรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เรามี 10% ไฟที่เราใช้อยู่เนี่ย
10% ค่ะ
10% เนี่ยเป็นสีเขียวแต่ว่าสีเขียวเนี่ยเขียวมากเขียวน้อยมันก็ต่างกันเพราะว่าถ้าสีเขียวที่ต่างประเทศเขาต้องการจริงๆเนี่ยมันคือสีเขียวที่เป็นที่ไม่มีการเผาไหม้
อืม อ๋อค่ะ อาไม่ใช้เชื้อเพลิงเลยอาค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เชื้อเพลิงเลยแต่ของเราเนี่ยมันก็ยังมีการที่เป็นชีวมวล
ค่ะ
เผาไหม้บ้างแต่ว่าในเชิงของคาร์บอนเนี่ยมันถือว่ามันตัดกันไป
ค่ะ
เพราะว่าเอาซากพืชมาเผาเกิดคาร์บอนแล้วปลูกพืชใหม่มันจะดูดคาร์บอนมา
ค่ะ อ๋อมันเป็นระบบคาร์บอนเครดิต
มันจะแตกหลากหลายแล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ตลาดว่าต้องการยังไง
ทีนี้สนใจเรื่องของระบบกักเก็บพลังงานเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นเรื่องของเสถียรภาพอะนะคะเนื่องจากว่าอะสมมุติว่า
ครับ ใช่ใช่
แดดไม่มีแล้วลมไม่มีแล้วแต่ว่ามันมีเรื่องของการกักเก็บพลังงานตรงนี้ค่ะทำยังไงให้ต้นทุนมัน ต่ำลงอะคะเพราะว่าตรงนี้ปัญหามันคือต้นทุนที่สูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับระบบกักเก็บพลังงานเนี่ย
อืม
จริงๆเรามีมานานแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าจำได้เนี่ยก็คืออย่างเขื่อนลำตะคองเนี่ยเป็นการเก็บพลังงานอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ
โดยพลังงานตอนกลางคืนเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเขาจะมาปั๊มน้ำกลับขึ้นไปเก็บบนที่สูง
อ๋อแล้วก็เอาน้ำผลิตไฟฟ้าเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วตอนที่จะใช้ก็เอาน้ำกลับ ก็มาใช้ได้แต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่พัฒนามาใหม่
ค่ะ
ก็คือแบตเตอรี่ Energy Storage
อา ค่ะ
ไอ้นี่คือกับพลังงานก็คือช่วงที่ไม่ใช้เนี่ยเอาพลังงานแปลงมาเป็นรูปของเคมีเก็บไว้ในตัวเซลล์
อืม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาออกมาใช้
ค่ะ
ก็มีตัวนี้เข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ย ราคามันยังแพงอยู่
อืม
มันก็ยังไม่เป็นที่นิยมแต่ว่าเท่าที่ทราบราคามันก็ลดลงเรื่อยๆพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันแรกเนี่ยคือคุ้มค่าละอันที่2เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อการเก็บพลังงานสีเขียว
อา ค่ะ
ที่ผลิตเฉพาะได้ตอนกลางวันผลิตได้มากๆก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปชาร์จตอนที่มีความต้องการใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะสอดรับกับไอ้เรื่องของ ดิจิตอล
อืม
ที่สามารถบริหารได้ทำให้
ค่ะ
ระบบเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด
เหมือนเป็นระบบคล้ายๆ AI ไหมคะว่า
ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ยไฟฟ้ามันควรที่จะใช้จากพลังงานอะไรเขาก็จะดึงแล้วก็ส่งอันนี้เข้าไปใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ท่านี้ถูกต้องเลยครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยระบบเขาเรียกระบบการบริหารเนี่ยเรา
อา ค่ะ
ไม่ได้รวดเร็ว
ค่ะ
เท่าปัจจุบันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือหรือภาพสามมิติ
อืม ค่ะ
แต่ก่อนนี้เราก็ยังใช้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยเราใช้ได้แล้วเพราะระบบประมวลผลมันเร็ว
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเรามีแบตเตอรี่อยู่หลากหลายในทั่วประเทศเนี่ย ระบบบริหารเราในการบริหารเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ไม่รวดเร็วพอที่จะบริหารหลายๆจุดพร้อมกันแต่ถ้าหลายเทคโนโลยีมันพัฒนาปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสบายมากเลยแล้วก็สามารถ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
match ได้ค่อนข้างจะ real time
ค่ะเมื่อเทคโนโลยีเนี่ยนะคะก็มาทางนี้ละว่าสามารถที่จะบริหารจัดการได้ว่าช่วงเวลาไหนควรจะใช้ไฟประเภทไหนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าอยากจะลงทุนทางด้านไฟฟ้าเนี่ยเขาควรจะไปในเทรนด์ของไฟฟ้าสีเขียวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆต้องเรียนว่าเทรนด์มันมาแล้วแหละ
อา อืม
แล้วก็ประกอบกับ
ค่ะ
ไอ้ภาวะโลกร้อนที่เราต้องช่วยกันแล้วก็มีกลไกที่จะบังคับในเรื่องของการขายสินค้าเนี่ยก็เลยทำให้สีเขียวเนี่ยมาแน่นอนผมว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มุ่งไปสู่ความเป็นสีเขียว
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยยิ่งบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันราคาถูกลงสีเขียวเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับ
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำตาล
อืม
หรืออาจจะแพงกว่าถูกกว่านิดหน่อยเนี่ยผมว่ายิ่งเป็นประโยชน์
ค่ะ
ที่ทำให้ ใช้ไฟก็สีเขียวแล้วก็ช่วยภาวะโลกร้อนให้มันดีขึ้นอย่าลืมว่า
ค่ะ ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบนะว่าถ้าเกิดว่าโลกเราร้อนเกินจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกก็เลยเป็นที่กังวลว่า
อ๋อใช่ ค่ะ
เราต้องพยายามช่วยไม่ให้โลกมันร้อนไปเกินกว่าที่กำหนดนะ
อืมเพราะฉะนั้นโอ้โฮตรงนี้มันต้องให้ความสำคัญมากแล้วก็อย่าไปมองข้ามมันนะคะ
อืม ใช่ครับ
โอ้นี่ได้ความรู้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เต้ยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็มีความชัดเจนนะคะว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยตอนนี้อนาคตมาถึงแล้วล่ะนะคะเนื่องจากว่าใครๆก็ต้องการใช้พลังงานหรือว่าใช้ไฟฟ้าสีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเดินไปทางนี้ด้วยกันนะเราอยู่ได้โลกก็อยู่ได้เหมือนกันค่ะ